ต้องเคาะก่อนไหม
ใช่มันต้อง step สามช่าตึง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 ปะลองปะลองปะลองปองชึ่ง ปาล์มดูสิ น้องยืนอยู่บนทุ่งหญ้าแบบเดิมเลยอะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ยน้องขยับแล้ว ทึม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 โอ้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Topby Toast จ้า นี่มันไม่ใช่สวนสนุกนะเนี่ยเล่นกันสนุกเลย วันนี้นะทุกคนเราจะพาทุกคนมาทำข้าวหน้าหมาเบา ทุกคนไม่ต้องแปลกใจชื่อนะเพราะว่านี่ท็อปเพิ่งไปซื้ออันนี้มาเลยเป็นโมนะทุกคนเป็นข้าวหน้าน้องหมานะทุกคนท็อปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท็อปจะทำหน้าตาออกมาได้เป็นน้องหมาแบบนี้หรือเปล่าวัตถุดิบที่เราใช้วันนี้เราจะไม่ใช้เป็นข้าวทุกคนเราจะใช้เป็นตระกูลถั่วนะทุกคนเพราะว่ามีประโยชน์ต่อนกด้วย
มันทำยังไงด้านหลังมันมีด้านหลังวิธีสอน
นี่ด้านหลังวิธีสอนก็คือใส่เข้าไปวัตถุดิบแล้วก็ปั๊มออกมาก็จะออกมาเลยเนี่ยฮานอยอยากกินไหมข้าวหน้าหมา ท็อปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ข้าวแล้วมันจะออกมาเป็นหน้าตาหมาที่สวยงามแบบนี้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วท็อปอยากทำโมนรูปหนึ่งนะทุกคนนั่นก็คือรูปหมู เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเหมือนตากล้องไงทุกคน เหม็นความรักขอแยกออกจากกันนิดนึงนะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงครัวบนโต๊ะ ครัวบนโต๊ะของเราใน EP นี้นะทุกคนมีผู้ช่วยเชฟทั้งหมด2ท่านเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นอนาคตคู่รักเพราะว่าทำไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้เขารักกันหรือยังนะทุกคนตัวแรกนั่นก็คือเติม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 น้องฮานอยนะครับจุ๊บหน่อย หมั่นเขี้ยวนะทุกคนส่วนอีกคนนึงนะทุกคนไต่อยู่ตรงนี้อ้าวขึ้นมาหน่อยเร็วนั่นก็คือน้องฮอยอันนะครับ นี่คือวัตถุดิบที่เราเลือกมาใช้ในวันนี้นะทุกคนอาจจะดูแบบเยอะนิดนึงนะเพราะท็อปไม่รู้เหมือนกันว่าท็อปจะเอาอันไหนไปใส่ส่วนไหนให้มันเป็นน้องหมาตัวนี้นะทุกคนก็จะมีถั่วแดงถั่วลิสงถั่วแอลมอนด์
มีคนขโมยถั่วแอลมอนด์ไปแล้ว
ขโมยไปแล้ว1เม็ดนะแล้วก็มีอันนี้ทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าลูกเดือยอันนี้ข้าวบาเล่เผือกและมันแก้วมังกรแล้วก็แครอทอ้าวหลบหน่อยสิลูกพี่หลบหน่อยอ๋อเหยียบเลยอุ้ยความด้วยเลยแล้วก็มีข้าวโพดแล้วก็ฟักทองนะทุกคนส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักเอาไว้ตกแต่งหน้าจานนะทุกคนก็จะมีโหระพากับ อะไรอะ
กะเพราหรือเปล่า
กะเพราใช่กะเพราเนี่ยก็จะช่วยเรื่องความแบบอบอุ่นให้กับร่างกายของนกนะทุกคนส่วนโหระพาเนี่ยกินไว้เอาไว้แก้หวัดนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะน้องหมาออกมาจากถุงนะทุกคนคือน้องหมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแหละคือเขาใส่ได้ทั้งหมดหลายช่องเลยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าพวกนี้ชอบกินอะไรบ้างเราจะได้เลือกมาใส่ถูกนะทุกคนอันนี้ชอบกินถุงอุ้ยฮานอยฮานอยชอบกินแอลมอนด์เหรอฮานอย ส่วนดูฮอยอันฮอยอันชอบกินถุงอ่ะเอาถุงใส่ลงไปในนี้เลยไหมทุกคนกินอันนี้ใส่ถุงลงไปอย่างเงี้ยกินกันเละเทะจังเลยเนี่ย เหมือนหมาบ้าเลยทุกคน ทำไมมันหมั่นเคี้ยวขนาดนี้เนี่ยแค่ถุงพลาสติกเนี่ยฮานอยเอาไหมฮานอยยังไม่เล่นเลยอ่ะดู
ฮานอยโตแล้วบอกฮานอย
อ๋อฮานอยโตแล้วนี่ยังเป็นเด็กอยู่เขาอาจจะยังไม่ค่อยเลือกนะทุกคนเพราะว่าเขาเพิ่งกินข้าวกันมาเขาก็เลือกกินแต่พลาสติกเนี่ย เอาไหม หยิบแล้วทำยังไงต่อ ฮอยอันทิ้งฮานอยไม่ชอบนะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำส่วนตัวก่อนดีกว่าทุกคนเราจะใช้ถั่วลิสงกับแครอทปั่นรวมกันเลย แววดีมากเลยทุกคนตอนนี้ไม่มีใครสนใจอาหารท็อปเลยสนใจอาหารท็อปเลย เราใช้แครอทกับถั่วแดงนะทุกคนใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลย อ้าวที่อย่างเงี้ยมาสนใจของเขา ฮานอยมันเละไปหมดแล้วอะไรเนี่ย โอ้ยไอ้นี่ก็งัดเครื่องปั่นนอก มาเดี๋ยวเราจะมาทำการปั่นกันเลยดีกว่าออกไปก่อนนะตกใจไม่รู้ด้วยนะปั่นแล้วนะ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นทุกคนดูดิไม่มีใครตกใจเองจะมาเล่นกันอีกเนี่ย
ปั่นไม่ไปด้วย
มันแห้งอ่ะดูดิติดเลยเขย่าเขย่าแล้วปั่นก็ช่วยได้นะทุกคน ว้าวเนียนกริบเลยทุกคน นี่อยากกินกันใช่ไหมล่ะพอทำเสร็จนะทุกคนไม่มีใครกินเลยตอนนี้อยากกินกันมากเลยฮอยอันเขาเป็นเจ้าแม่พลาสติกนะทุกคนเขาจะกินพลาสติกทุกอย่างเลยมันกินไม่ได้นี่มันคือเครื่องปั่น ยืมเครื่องปั่นกันก็ได้ เครื่องปั่นเขาพัง เดี๋ยวเขาจะปั่นอย่างอื่นต่อไม่ได้ จริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ทำยากนะทุกคนความยากอยู่ที่2ตัวเนี้ยผู้ช่วยเชฟเนี่ยทุกคน ชิมกันผ่านไหมเนี่ยผ่านไหม กินกันอร่อยเลยทุกคนแววเริ่มดีแล้ว
วุ่นวายมากตักไม่เสร็จสักที
ใช่ความช้าอยู่ที่เนี่ยแหละจริงๆไม่มีอะไรยากเลยทุกคนต่อไปเราก็จะใช้ถั่วลิสงนะทุกคนพวกถั่วเนี่ยเวลาท็อปเตรียมเนี่ยท็อปก็จะแช่น้ำไว้1คืนนะทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นเอามานึ่งนะฮานอยทำอะไรอ่ะคัดเมล็ดถั่วเหรออันนี้ผ่านไหมอันนี้อร่อยไหม อันเอาเวียงทิ้งอย่างนี้ไม่อร่อย ฮานอยจะกินหมดกันมัน แม่นมากทุกคนเมื่อกี้สะบัดดูดิลงมาเรียบร้อยเครื่องปั่น
ฮานอยบอกว่าต้องใส่เครื่องปั่น
เอาใส่ให้หน่อย โอ้ไม่เก่งเลย โบเบหมดแล้ว
เอาลิ้นเลียด้วย
เราก็จะใส่แอลมอนด์ลงไปด้วยนะทุกคนกับพริกแห้งอันนี้ก็ต้องชิมอีกเหรอฮานอย อันนี้มันไม่ใช่นะอันนี้มันคือลูกเดือยขอใส่มันกับเผือกเพิ่มนะทุกคนเพื่อเพิ่มความเหนียววาย
อันนี้ก็คือนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้นึ่งเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทำไม ไม่ใช่วุ่นวายขนาดนี้เนี่ย มา ต่อไปก็จะเป็นวัตถุดิบที่เหลือนะทุกคนก็จะมีข้าวบาเล่ใส่ลงไปป้าบแล้วก็ลูกเดือยนะทุกคนป้าบลงไปแล้วก็ฟักทองกับข้าวโพดป้าบเข้าไปโหเกือบเต็มนะทุกคนสุดท้ายแล้วปั่นจ้า เฮ้ยเหมือนน้ำเสาวรสมากเลยทุกคนเป็นแบบเม็ดๆอันนี้เหนียวมากเลยทุกคนท็อปกลัวมันติดบล็อกจังเลยเนี่ยโห
หมายถึงว่าเอาใส่
ใช่
มาแล้วมันเอาไม่ออก
แล้วก็ติดบล็อกหมาไปเลย นี่ทุกคนทำออกมาหน้าตาเหมือนไอติมไหมไอติมสามรสเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะให้นกกินไม่ต้องปั่นก็ได้นะทุกคนแต่ว่าเราแบบอยากให้มันแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งให้เป็นแบบรูปน้องหมานะเราก็เลยเอามาปั่นมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเลือกสีตามส่วนผสมอันนี้ใส่ลงไปในตัวน้องหมากันนะทุกคนน้องหมาก็มีหลายส่วนมากเลยมีทั้งหูหน้าตัวแล้วก็หางเนอะเดี๋ยวขอใส่น้ำมันถั่วนิดนึงนะทุกคนท็อปกลัวมันติดบล็อก อุ้ยต้องเช็ดออกเลยเนี่ย หูเราก็จะใช้สีน้ำตาลนะทุกคน นี่ได้หูมาแล้วทุกคนสองข้างนะทุกคนต่อไปหน้าเราจะเอาสีอะไรดีเรามีอีกสองสีเองทุกคนก็คือสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะทุกคน
ก็สีเหลือง
โอ้ก็อยากได้สีขาวอ่ะ
เอาแล้วจะถามทำไม
ทำเฉยให้ออกความเห็นแต่ว่าไม่ทำตาม โบกเข้าไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลยตัว นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วอ่ะเราต้องเสิร์ฟในกล่องข้าวใช่ไหมแต่ว่าเราไม่มีกล่องข้าววันนี้เราเลยอยากขอเสิร์ฟเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนิดนึงนะทุกคนเสิร์ฟลงไปในถาดอันนี้เลยเหมือนบะหมี่เย็นเลยทุกคนนาทีระทึกครั้งนี้แหละทุกคนจะออกจากแม่พิมพ์ได้หรือเปล่า ทุกคนท็อปลืมผักท็อปอยากให้น้องอ่ะทับอยู่บนผักนะทุกคนทำไงดีเอาน้องออกก่อนแล้วกันน้องกลับด้านก่อนฟึบ นี่เอาใหม่นะทุกคนเราอยากให้น้องอ่ะยืนอยู่บนทุ่งหญ้านะ ทีนี้แหละน้องจะออกจากบล็อกหรือเปล่า
ต้องเคาะก่อนไหม
ใช่มันต้อง step สามช่าตึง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 ปลองปลองปลองปองชึง หนึ่งสอง วับนี่น้องยืนอยู่บนทุ่งหญ้า
ไม่ใช่แหละ
จะเอายังไงให้น้องออกไปดีเนี่ยคราวนี้เราจะลองบีบบีบดูนะทุกคนให้มันแบบออกคลายๆนิดนึงแล้วก็โมนเราก็แข็งมากทุกคนบีบไม่ค่อยไปเลย ปาล์มดูสิ น้องยืนอยู่บนทุ่งหญ้าแบบเดิมเลยอะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ยน้องขยับแล้ว ทึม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 เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวจะ
เฮ้ย
กดยาไว้
เอากดย่าให้หน่อยเฮ้ย โอ้ น้องหางขาดเดี๋ยวขอต่อหางก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่ต่อหางเสร็จแล้ว ขอตกแต่งตาตกแต่งจมูกแป๊บหนึ่งนะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนผลงานของท็อปนี่เหมือนน้องหมาไหม
ได้หมีโคล่ามาแทน
ใช่ <laughs> ทำไมแต่งไปแต่งมาหน้าตาเหมือนหมีโคอาล่าล่ะ ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนหมีโคอาล่าไม่ใช่ดิมันต้องเป็นน้องหมาสิเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆมาชิมกันดีกว่า ไม่เห็นเหมือนน้องหมาเลย พร้อมอร่อยกันได้แล้วเดี๋ยวเราจะให้ผู้ช่วยเชฟมาชิมก่อนเลยละกันนะเริ่มจากฮานอยฮานอยลงไปก่อนฮานอย
ฮานอยเหมือนกลัว
อันนี้ <laughs> ฮานอยนึกว่าเพื่อนใหม่หรือเปล่านี่ฮานอยกินได้จริงๆป้าไม่เคยโกหกฮานอยเลย ลองไปกินดู อะจึ๊บ ขาทำไมต้องเก่งขนาดนั้น
มองแปลก
นี่อยู่นี่ไม่ต้องขึ้นมาก่อนอันนี้คือข้าวอะ ขานี่เก่งมากทุกคนวิ่งหนีไวเลยอะฮอยอัน ฮอยอันไม่ใช่เพื่อนใหม่นะอันนี้กินได้จริงๆป้าไม่เคยโกหกฮอยอันหรอกหอม สงสัยต้องให้เขาดมก่อนนะทุกคนดม โอ้กินได้จริง ลองดู ไม่มีใครไว้ใจพี่หมีโคอาล่าตัวนี้เลยมันไม่เหมือนอาหารตรงไหนอะทุกคนทุกคนช่วยบอกเขาหน่อยสิเอาจะเหมือนอาหารแล้วก็น่ากินมากเลยใช่ไหม ลองอีกรอบนึงอะ อึ๊บมาทางนี้อึ๊บนี่กินได้ อุ้ย
อุ้ยจมูก
จมูกหายไปแล้ว <laughs> จมูกพี่หมีโคอาล่าเราก็แหว่งไปเรียบร้อยแล้วทุกคนมาจากฝีมือนี่เลยหอยอันเต็มเลยดูสิ เฮ้ยหางขาดเลย ฮะ วิ่งหนีไหวกินข้าว ทำไมไม่กินล่ะ ลองไปกินหน่อย อร่อยอร่อย อร่อยจริง เอาไปแย่งเขาทำไมอะฮานอย สงสัยนะทุกคนเราต้องขยำให้เละแล้วให้กินแบบปกตินะเดี๋ยวเราไปลองตัวอื่นบ้างดีกว่า
เพราะว่าฮานอยกลัวเนาะ
ใช่ฮานอยบอกว่านี่ไม่ใช่ของกินนะป๊าป๊า อ้าวกินไหมสองคนเนี้ย ทำไมเดินถอยหลังกันหมดเลยล่ะ ฮะนี่ หู อ่ะเด็ดหูมาให้ซาบิกินเลยนะ อร่อยใช่ไหมล่ะ อันนั้นมันไม่ใช่ส่วนประกอบของตัวนี้เลยนะหมีโคอาล่านะฮะเอาไหมอร่อย โอ้โหสะบัดเลยไม่ให้กินเลยอร่อย อันนั้นไม่ใช่นะมันเนื้ออันนี้ของกินไว้อ่ะซาบิกินดีกว่า สะบัดกระจายเลยซาบิเขายอมกินอยู่นะทุกคนดูสิแต่ว่าพอเราเอาไปใกล้ๆอันเนี้ยเขาจะหนีนะทุกคน
ซาบิกลัวเหรอ
ใช่ซาบิกลัวอะซาบิ อ่ะ กินได้อันเนี้ย ถึงกับตัวแข็งไปเลยทีเดียวสไตล์ของฮาวายทุกคนเขาจะไม่ชอบกินของเละๆอยู่แล้วปกติเขาจะชอบกินของแบบกรอบๆนะทุกคน
เนี่ยอันเนี้ยยิ่งเละเลยสีเหลืองอะลองให้กินดูดิ
นุ้ยมันเหนียวมากเลยอะฮาวาย
สะบัดหน้าแน่นอน
<laughs> ไอทีนึงคำนึงยำยำยำอร่อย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 มากอร่อยมากอันนี้อร่อยมาก <laughs> สะบัดอย่างเดียวเลยฮะกินไหมอันเนี้ยอร่อยจริงมันนิ่มๆ เดินหนีอันนี้ก็อร่อยลองดู โอ้มันใหญ่ไปเลยงานนี้สีนี้ก็อร่อยเนี่ยหูเลยให้เลยทั้งหู แย่แย่เผื่อแล้วคุณจะชอบกินแย่แย่ ให้กินเอาเร็วแย่แย่ อร่อยจริงอร่อยจริง อุ้ยติดลิ้นดิติดลิ้น โอเคทุกคนเหมือนทุกครั้งเลยทำอะไรมาก็ไม่มีใครกินเลยอะไปดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน bye bye จ้า
อึแตก
โอ้ก้อนมันเริ่มเลยอะ